สวัสดีครับพบกับเลียดก๊กฉบับยกมาเล่าในตอนที่ ยี่สิบสี่ ครับ ความเดิมตอนที่แล้วความเข้มข้นที่มีมากกว่าเรื่องของมาดามเซียนะครับก็คือมีแม่ทัพซุยอูเนี่ยพาแม่นางเนี่ยไปอยู่ที่แคว้นจิ้นครับยังว่าด้วยเหตุการณ์การฆ่าล้างครัวของสกุลเจ้าซึ่งเจ้าซั่วเนี่ยก่อนตายก็ให้นางจวงจีภรรยาพาบุตรที่อยู่ในครรภ์หนีไปอยู่ในวังกับมารดาระหว่างนั้นนางจวงจีก็โกหกว่าเจ้าอู่บุตรชายเนี่ยเป็นหญิงมาตลอดเพื่อเอาชีวิตของบุตรให้รอดจากเงื้อมือของถูอั้นกู่นะครับขุนนางที่มีความเครียดแค้นต่อสกุลเจ้ามาเป็นเวลานาน เจ้าอู่ทารกน้อยก็ดีเหลือเกินครับระหว่างที่ถูกตรวจค้น หรือระหว่างที่ติดมากับหาบยาสมุนไพรของเฉิงอิงเนี่ยออกมาก็ไม่ร้องสักแอะครับทำให้เฉิงอิงสามารถพาเจ้าอู่และก็เฉิงอิงนี่เองครับที่เสียสละบุตรชายของตนให้กับกงซุนฉูจิ้วนะครับหนึ่งในลูกน้องเก่าของเจ้าซั่วเนี่ยได้แซงทำเป็นเลี้ยงไว้ ทำให้ ตกเป็นเหยื่อของถูอันกู่นะครับทั้งบุตรชายของเฉิงเฉิงอิงแล้วก็กงซุนฉูจิ้วทั้งสองคนนะครับสละชีวิตไปเพื่อให้เจ้าอู่รอดชีวิตครับจนถูอันกู่เนี่ยคิดว่าตนเองได้สังหารทายาทสกุลเจ้าไปหมดสิ้นแล้วก็วางใจเลยครับแต่หารู้ไหมว่าลูกกำพร้าแห่งสกุลเจ้าเนี่ยได้เติบใหญ่ขึ้นมาจนอายุได้สิบสามปีในตอนที่แล้วนะครับมาดูกันว่าภายใต้การอำนวยการของหานเจียครับกับเฉิงอิงที่เป็นคนที่ยังสัตย์ซื่อต่อสกุลเจ้าเสมอมาครับมาดูกันว่าในตอนนี้เจ้าอู่เด็กน้อยเนี่ยจะอายุได้สักเท่าใดแล้วนะครับแล้วก็จะมีบทบาทขึ้นมาในแคว้นจิ้นหรือไม่นะครับแต่ระหว่างที่รอ เจ้าอู่เติบโตเราไปดูสถานการณ์อย่างอื่นไปก่อนครับสถานการณ์ในแผ่นดินตอนนี้เนี่ยฉู่ถือโอกาสที่จิ้นผลัดเปลี่ยนแผ่นดินเข้ามากดดันให้แคว้นเจิ้งกลับไปอยู่กับฉู่อีกครั้งครับจิ้นลี่กงสั่งจัดทัพพันธมิตรสามทัพจิ้นหลู่เว่ยสามทัพครับให้ไปบรรจบกันที่แคว้นเจิ้ง เจิ้งเฉิงกงเจ้าแคว้นได้ยินข่าวพันธมิตรครับใกล้เข้ามาประชิดทำเป็นตกใจนะครับเพราะจริงๆแล้วแกก็คงคาดการณ์ไว้แล้วแหละครับว่าการกลับกรอกไปมาอย่างนี้เนี่ยอย่างไรเสียสักวันหนึ่งก็ย่อมถูกโจมตีเป็นแน่แท้จึงส่งทูตไปขอความช่วยเหลือจากพี่ฉู่ครับพี่ฉู่พี่ใหญ่ทันทีฉู่ก้งหวางได้ฟังคำขอให้ช่วยก็ยังลังเลอยู่ครับด้วยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยในตอนที่แล้วได้ทำสัญ สนธิสัญญาสงบศึกครับกับจิ้นแล้วก็ซ่งเอาไว้แล้วแต่ไปไปมามาเนี่ยขุนนางก็ทูลว่าเราเป็นเมืองใหญ่หัวเมืองต่างๆหมายเป็นที่พึ่งหากอยากได้เจิ้งก็ต้องคุ้มครองเจิ้งจึงจะควรชูก้งหวางจึงนำทัพครับออกเดินโดยเร็วครับออกไปยกทัพครั้งนี้เดินทัพโดยเร็ววันหนึ่งได้หนทางถึง หนึ่งพันสี่ร้อย เส้นข่าวการศึกของฉูก้งหวางนำทัพมาเองมาถึงหูของหลวนชูครับแม่ทัพใหญ่ของแคว้นจิ้นขุนนางเสนอว่า จินลี่กงนายเราเนี่ยยังอ่อนหัดนักเก็บข่าวตั้งดูท่าทีตั้งทัพดูท่าทีขืนกระตกกระตากไปทัพจะระส่ำระสายให้ดูท่วงทีก่อนว่าเมืองฉู่เนี่ยจะคิดยังไง แล้วค่อยผ่อนปลนไปภายหลังจึงคิดจะเอาชัยชนะ หลวนชูจึงบอกว่าเราแม่ทัพสามแผ่นดินหาได้กลัวไม่ควรจะยกออกตีข้าศึกจึงจะควร ทัพจิ้นยกต่อไปครับเข้าประชิดทัพฉู่แต่เป็นที่คับขันพอดีครับเป็นที่แคบล้อมด้วยบ่อน้ำชุ่มโคลน หลวนชูจึงสั่งให้รื้อเตาขุดดินถมบ่อทำการขยายทัพครับตั้งทัพรอเป็นกระบวนทัพอย่างเสร็จสรรพ ฉู่ก้งหวางก็ยกทัพมาโดยเร็วครับหวังว่าทัพจิ้นจะไม่ทันตั้งตัวในชัยภูมิเช่นนั้นแต่เห็นหลวนชูตั้งทัพได้ก็สงสัยและก็เกรงกลัวอยู่ครับจึงสั่งให้หยุดทัพแล้วก็เตรียมเข้ารบใหม่ในวันรุ่งสางแต่แม้ว่าหลวนชูแม่ทัพกลาง ซี่ฉีแม่ทัพซ้ายแล้วก็หานเจียแม่ทัพขวาเนี่ยจะเข้มแข็งและก็ผ่านศึกมามากเท่าใดก็ตามครับแต่จิ้นลี่กงเจ้าแคว้นใหม่ ก็ยังถือว่าอ่อนหัดนักครับทำหน้าถอดสีกลัวทัพฉู่อยู่เฟิงหวงขุนนางเห็นท่าทีไม่ดีจึงเสนอว่าทัพฉู่นั้นเคยเข้มแข็งในสมัยของฉู่จวงหวางปักษาจอมราชันก็จริงแต่เพราะซุนชูอ๋าวขุนนางสัตย์ซื่อที่ได้ตายไปแล้วนั้นตอนนี้ทหารทั้งสองกองที่ซุนชูอ๋าวได้สร้างเอาไว้ปีกสองข้างซ้ายขวาเนี่ยก็ได้แก่งักไปตามๆกันละคนที่มาแทนที่ก็สักเอาแต่ว่าหาคนมาแทนเท่านั้นหาได้มีความเข้มแข็งเหมือนเดิมไม่อย่าไปกลัวเลยนายท่านข้าจะบอกใครให้ซื้อฟ้านกับสือชงสองแม่ทัพที่บาดหมางกันอยู่ไม่ได้สามัคคีกันเป็นใจออกรบเหมือนสมัยก่อนแล้ว คือสือฟ้านกับสือชงเนี่ยไม่ค่อยจะถูกกันนะครับส่วนชื่อในจีนกลางนี้บริภพก็ไม่แน่ใจครับเพราะว่าสองชื่อนี้เป็นชื่อตามบันทึกอื่นในภาษาอังกฤษนะครับซึ่งดูจะแตกต่างจากฮกเกี้ยนเป็นอย่างมากนะครับฮกเกี้ยนว่าสองคนนี้คือกงจูเอ็กกับกงจูเจ๊กนะครับซึ่งดูแล้วไม่ค่อยจะเข้ากันเท่าไหร่แต่ว่ายึดตามบันทึกที่มีทางประวัติศาสตร์ครับคือสือฟ่านกับสือชงครับ ฝ่ายฉู่ก็มีทีเด็ดครับเมืองฉู่เนี่ยไม่เคยสิ้นมือเกาทันระดับเทพจริงๆครับทั้งสองคนเนี่ยหนึ่งในนั้นคือหยางโหยจีครับผู้ที่ได้ฝากชื่อไว้จนถึงทุกวันนี้ครับตำนานว่าไว้ว่าวันหนึ่งเจ้าเมืองฉู่เข้าป่าไปล่าสัตว์พบชะนีวิเศษยิงเกาทันทีไรชะนีก็เอามือรับไว้ได้ครับแต่พอเห็นหน้าหยางโหยจีเท่านั้นครับชะนีก็ร้องตกใจจนถูกหยางโหยจีเนี่ยยิงตายทันทีครับฝีมือของหยางโหยจีนั้นฉมังครับถึงขั้นร้อยเก้าไม่เคยพลาดยิงเกราะทะลุเจ็ดชั้นแบบชิวๆครับจึงเป็นไม้เด็ดอีกอย่างหนึ่งของฉู่ในครั้งนั้นระหว่างที่มือธนูทั้งสองคนกำลังประลองกันเนี่ยนายทหารมาเห็นก็เห็นว่าเป็นเพชรเม็ดงามจึงพาตัวเข้าไปเสนอต่อฉู่ก้งหวางพร้อมสรรเสริญว่าหากทัพเรามีสองคนนี้ รบที่ไหนก็ไม่มีวันแพ้ ฉู่ก้งหวางได้ยินก็ตวาดออกครับว่าธรรมเนียมทำศึกนั้นย่อมชนะกันด้วยกลอุบายจะอะไรกับแค่มือเกาทันสองคนนั้นจะชนะศึกได้ว่าแล้วก็ไล่ให้ออกไปครับเก็บลูกเกาทันไว้ไม่ให้สองคนนั้นยิงอีกต่อไปหยางโหยจีก็ได้แต่ก้มหน้าน้อยใจครับอุตส่าห์ฝึกหัดฝีมือมาแต่น้อย ก็ไม่ได้ใช้งาน รุ่งเช้าทัพจิ้นเข้าประชิดหวังตีปีกซ้ายขวาที่อ่อนแอของฉู่ตามแผนที่คิดไว้ทัพฉู่ก็ตั้งรับออกรับด้วยปีกซ้ายขวาที่แข็งแกร่งที่เคยมีชื่อเสียงในอดีตครับ ฉู่กงหวางก็ไล่ให้หยางโหยจีเนี่ยมือเกาทันที่เคยอยู่เคียงข้างรถคันเดียวกันเนี่ยให้ไปอยู่อีกคันหนึ่งครับแล้วก็ยึดลูกเกาทันไว้ด้วยครับ ฐานอวดฝีมือไม่รู้กาลเทศะทัพทั้งสองเข้าตะลุมบอลกันครับทัพหน้าปีกซ้ายขวาเข้าตะลุมบอลกันอุตลุดครับด้วยสภาพอากาศที่ฟ้ายังไม่สางเต็มที่เกวียนของจิ้นลี่กงเจ้าแคว้นจิ้นติดลมลงครับลูกชายของ ฉู่ก้งหวางองค์ชายแห่งฉู่เนี่ยเห็นก็เข้าไปสังหารจิ้นลี่กงเอาผลงาน หลวนเยี่ยนครับ ลูกชายของหลวนชูแม่ทัพใหญ่ซึ่งทำหน้าที่เป็นองครักษ์พิทักษ์เจ้าเมืองจิ้นเข้ามายกล้อเกวียนขึ้นด้วยกำลังมหาศาลครับจนเกวียนสามารถเคลื่อนต่อไปได้องค์ชายฉู่ขับม้ามาจะหมายหัวหลวนเยียนแล้วก็เจ้าเมืองจิ้นครับพลันได้ยินเสียงมาจากข้างหลังเหลียวหลังกลับไปเห็นธงสำหรับแม่ทัพหลวนชูแม่ทัพใหญ่เข้ามาช่วยลูกชายแล้วก็เจ้าเมืองจิ้นเอาไว้ครับหนีไม่ทันครับองค์ชายฉู่ถูกจับเป็นเชลยในที่สุดฝ่ายทหารฉู่ก็จะยกเข้ามาช่วยองค์ชายไว้ก็ช่วยไม่ได้รบกันจนเย็นต่างคนต่างเลิกทัพกลับไปฝั่งจิ้นก็ตัดสินใจไว้ชีวิตองค์ชายตัวประกันครับโดยเอามาใส่กรงห้อยประจานไว้หน้าค่ายให้ฉู่ก้งหวางยกมาช่วยด้วยโกรธขาดสติจะได้เผด็จศึกได้โดยง่าย รุ่งเช้าฉู่ก้งหวางยกทัพมาตามคาดครับเข้ารบกับทัพจิ้นไม่เป็นขบวน ครั้นเมื่อแลเห็นบุตรชายครับที่ถูกใส่กรงอยู่หน้าค่ายร้อนใจดังอยู่ในกองเพลิงด้วยกำลังโทโสมิได้ยั้งคอยท่าทหารทั้งปวงให้พร้อมมูลเป็นกระบวนตามหมวดตามกองตามตำราฉู่ก้งหวางให้ขับเกวียนรุดหน้าหวังแก้เอาลูกชายลงมาให้ได้ แม่ทัพสกุลเว่ยแห่งแคว้นจิ้นครับได้ทีเอาเกาทันยิงถูกตาขวาของฉู่ก้งหวางล้มลงจากรถฉู่ก้งหวางขึ้นรถแล้วก็ให้ถอยรถเข้าไปอยู่ในระหว่างกลางทหารของตนชักเอาลูกเกาทันออกลูกกระตาเนี่ยตกลงพื้นครับทหารเก็บได้ส่งคืนให้ฉู่ก้งหวางเองก็ลูกเสือคนหนึ่งแหละครับจึงกล่าวว่าตานี้คือตามังกรไม่ควรจะทิ้งเสียว่าแล้วก็เอาตามังกรของตนเองเนี่ยนะครับ ใส่ไว้ในกระเป๋าเป็นที่ระลึกแล้วเร่งให้ทหารเข้ารบกับทหารเมืองจิ้นฝ่ายน้องเจิ้งเห็นพี่ฉู่เสียทีครับทหารเมืองจิ้นก็หนุนเนื่องกันเข้ามาเจ้าเมืองเจิ้งก็พับธงใส่กระบอกหนีกลับเข้าเมืองไปตามระเบียบครับ ฉู่ก้งหวางไม่รู้ว่าเจิ้งหนีไปแล้วครับก็ยังยืนหยัดต่อสู้บนเกวียนศึก แผลก็ปวดใจก็เจ็บลูกก็ห่วงครับจึงจำใจต้องเรียกหยางโหยจีมือเกาทันเข้ามาบอกว่าทหารเมืองจิ้นที่ยิงถูกเรานั้นใส่เสื้อสีเขียวหนวดหยิกหยอง ตัวท่านมีฝีมือแม่นเกาทันหาผู้ใดเสมอไม่ได้จงช่วยแก้ให้เราด้วย ไร้เสียงตอบรับจากหันไปอีกทีเห็นหยางโหยจียืนผายมืออยู่ด้วยถูกชูก้งหวางยึดเอาเกาทันไปก่อนหน้านี้ ชูก้งหวางจึงมอบเกาทันสำหรับมือของตนเนี่ยแล้วก็พร้อมด้วย สองลูกดอกไปให้ ก็คือมีโอกาสแค่สองลูกเท่านั้นครับหยางโหยจีขับเกวียนออกไปขึ้นเกาทันพาดสายไว้ร้องออกไปว่าอ้ายทหารชั้นต่ำช้าอวดว่ามีฝีมือบังอาจยิงนายเรา แม่ทัพสกุลเว่ยอันเป็นแม่ทัพหน้าเนี่ยกำลังจะอ้าปากขึ้นตอบหยางโหยจีก็ยิงกรอกปากถูกคอหอยตลอดลงไปขาดใจตายครับฉูก้งหวางมีความยินดีก็ถอดเสื้อมังกรของตนเนี่ยใส่ให้กับหยางโหยจีเป็นบำเหน็จกับลูกเกาทันร้อยหนึ่งสำหรับต่อสู้ข้าศึกต่อไป โมเมนตัมกลับมาเป็นของฝ่ายฉู่อีกครั้งครับด้วยขวัญกำลังใจทหารกลับมาฮึดสู้ได้อีกครั้นทหารเมืองจิ้นจะรุกไล่เข้าไปก็เห็นหยางโหยจียืนถือเกาทันอยู่หน้าทหารทั้งปวงเหมือนถือปืนกลอยู่ในมือเลยครับก็ไม่กล้าจะเข้าไป ตกเย็นต่างคนต่างถอย ทัพกลับมาครับ ก็ได้ชัยชนะกันไปคนละวัน เมืองจิ้นปรึกษากันว่าแม้ฉู่ก้งหวางจะถูกเกาทันล้มลงแต่หาได้ถอยทัพไปไม่เห็นจะเอาชัยชนะได้โดยยากแต่ทัพหลู่กับทัพเว่ยพันธมิตรส่งมายังเดินทางมาไม่ถึงจงส่งคนไปเร่งทัพพันธมิตรทั้งสองให้มาถึงโดยเร็ว ข่าวการเร่งทัพพันธมิตรของจิ้นมาถึงกองสอดแนมของฉู่เหรอครับฉู่ก้งหวาง กำลังรักษาแผลอยู่ก็เป็นกังวลนักจึงเรียกสือฟ่านครับกุนซือมาปรึกษาสือฟ่านบอกว่าไม่ต้องห่วงข้าคง มีกลอุบายให้ท่านก่อนรุ่งสางเป็นแน่ฉู่ก้งหวางได้ยินก็เบาใจครับแต่ก็รู้ดีว่าสือฟ่านผู้นี้แม้จะมีสติปัญญาแต่ระหว่างที่ทำงานเนี่ยชอบที่จะจิบสุราทีละน้อยทีละน้อยครั้นเมาแล้วก็จะไม่ตื่นสองวันสองคืนครับจึงกำชับว่าอย่าได้จิบสุราแม้แต่กงเดียวเด็ดขาดสือฟ่านก็รับคำไป กลับมาที่กระโจมครับสือฟ่านก็คิดกลอุบายอย่างไรก็คิดไม่ออกเป็นกังวลเดินไปเดินมากระสับกระส่ายคล้ายจะอยากอะไรสักอย่างหนึ่งคนใช้รู้ใจแหละครับรู้ว่าทำไมจึงคิดไม่ออกจึงไปต้มสุรามาให้แล้วก็บอกว่านี่น้ำต้มพริกไทย สือฟ่านมองหน้าขยิบตารู้ใจรินให้ขนาดไหนก็หมดทุกแก้วครับแล้วก็ล้มลงไปฝันดีทั้งคืนครับครั้นรุ่งเช้าข่าวศึกมาแจ้งว่าทัพพันธมิตรใกล้เข้ามาแล้วชูก้งหวางบอกว่าไม่ต้องห่วงไปเรียกสือฟ่านมา คนใช้ก็เรียกไม่ตื่นแหละครับพยุงให้ลุกสือฟ่านก็ล้มลงคนใช้ตัวดี รู้ตัวว่าผิดก็หนีจากกองทัพไปครับ ฝ่ายฉู่ก้งหวางทราบข่าวก็ไม่รู้จะทำอย่างไรได้ครับเรียกสือชงครับซึ่งเป็นคู่ปรับกับสือฟ่านก็แน่นอนครับสือชงก็บอกว่าข้าก็ได้เตือนแล้วก่อนที่ยกทัพมาว่าไม่ควรยกทัพออกมาตอนนี้เหตุการณ์มาถึงขั้นนี้แล้วก็ให้ยกทัพกลับเมืองเถิดฉู่ก้งหวางก็สั่งให้เลิกทัพกลับไปให้หยางโหยจีเป็นทัพหลังครับ มือเกาทันเนี่ยคอยที่จะสกัด ทหารจิ้นที่อาจจะไล่ตามมาให้ได้เอาสือฟ่านที่กำลังเมาเนี่ยขึ้นเกวียนกลับไปด้วยหากปล่อยไว้จะอายเขาเปล่าๆ ฝ่ายหลวนชูแม่ทัพกลางเมืองจิ้นยกมาเห็นค่ายเปล่าก็รู้ว่าทัพฉู่หนีไปแล้วครั้นจะเข้าตีเจิ้งต่อก็เห็น รักษาหน้าที่เชิงเทินมั่นคงอยู่จึงต่างคนต่างยกทัพกลับเมืองไปชัยชนะเยียนหลิงจือจ้านตกเป็นของแคว้นจิ้นสมรภูมินี้เกิดขึ้นที่เยียนหลิงครับส่วนหนึ่งของเหอหนานในปัจจุบัน ราวห้าร้อยเจ็ดสิบห้าปีก่อนคริสตกาลครับตามหน้าประวัติศาสตร์ฝ่ายซือฟ่านสั่งเมามาก็รู้ตัวว่าถูกมัดอยู่ก็ถามทหารข้างๆก็รู้ความจริงว่ากำลังยกทัพกลับเรียกหาตัวคนใช้ตัวดีก็ไม่พบ ได้แต่ร้องไห้เสียใจที่เสียงานเพราะสุราแท้ๆครับฝ่ายฉู่ก้งหวางคิดเมตตาสือฟ่านอยู่ก็รู้นิสัยกันดีครับกลัวว่าสือฟ่านเนี่ยจะฆ่าตัวตายจึงส่งสือชงไปบอกกับสือฟ่านว่าครั้งนี้แพ้ศึกด้วยเราเป็นคนยกทัพมาเองความผิดย่อมตกอยู่กับเราจงอย่าได้คิดโทษตนเองเลยแต่หารู้ไหมครับว่าสือชงคนนี้ก็เป็นอริอยู่กับสือฟ่านมาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ สือชงก็สั่งคนใช้ให้เอาความไปบอกแก่สือฟ่านว่า แต่ไหนแต่ไรมาแม่ทัพเมืองฉู่รบแพ้คราวใดก็สังหารตัวตายครั้งนี้ฉู่ก้งหวางไม่เอาโทษท่าน ให้ท่านสามารถที่จะเชิดหน้าชูตาต่อไปได้ยินดีด้วยยินดีด้วย สือฟ่านได้ยินเท่านั้นก็เอาผ้าผูกคอตายในที่สุดครับสือชงก็ได้แต่หัวเราะอยู่เบาๆครับสมรภูมิเยียนหลิงถือเป็นสมรภูมิที่ใหญ่ เพียงพอที่จะทำให้จิ้นลี่กงเนี่ยคิดฝันถึงตำแหน่งอธิราชเหมือนกับจิ้นเหวินกงในอดีตครับ ซูถงขุนนางคนสนิทคนใหม่ ของจิ้นลี่กงเนี่ยยุยงว่าสกุลซี่สามคนหรือซานซี่เนี่ยอันประกอบไปด้วยซี่ฉีซี่โชและก็ซี่จื้อถือตัวว่าเป็นนายทหารใหญ่ใจกำเริบพวกพ้องมากต่อไปจะเป็นภัยเหมือนสกุลเจ้าเอาได้ก็เป็นธรรมดาอีกครับที่เมื่อเสร็จศึกก็ต้องมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆครับ ตอนนี้เนี่ยในแคว้นเจ้าสามสกุลที่ครองความยิ่งใหญ่อยู่คือตระกูลซี่ตระกูลหลวนแล้วก็ตระกูลจงสิงห์ครับที่ยังยิ่งใหญ่อยู่ตอนนี้นะครับเจ้าเมืองจิ้นก็มิได้ลงใจด้วยเท่าไหร่แหละครับเพราะว่าจะสังหารล้างตระกูลอีกเนี่ยก็จะเป็นที่ครหาได้สู้ถงจึงว่าข้าได้ยินมาว่าพวกซานซี่ในศึกครั้งที่แล้วเนี่ยได้เข้าไปเทียบเกวียนเนี่ยคุยกับเจ้าเมืองเจิ้งอยู่เนืองๆไม่เชื่อพรุ่งนี้ลองเรียกตัวองค์ชายฉู่มาถามดูก็จะรู้แน่ ว่าแล้วคืนนั้นซูถงก็เข้าไปในที่คุมขังบอกกับองค์ชายฉู่ตัวประกันว่าจงพูดตามที่เราบอกแล้วท่านจะได้กลับเมือง รุ่งเช้าเนี่ยจิ้นลี่กงเรียกตัวองค์ชายฉู่เข้าไปแล้วถามว่าหากท่านพูดความจริงจะปล่อยตัวกลับบ้านองค์ชายฉู่ก็พูดหมดเปลือกครับตามที่ได้รับการสั่งสอนมาจากซูถงเมื่อคืนนี้บอกว่าขุนนางตระกูลซี่ทั้งสามเนี่ยลอบส่งข่าวเมืองจิ้นอยู่เนืองๆพร้อมใจกันจะเอาคุณชายโจหลานชายท่านที่ไปรับราชการอยู่เมืองหลวงเนี่ยกลับมาครองเมืองอยู่ไม่ได้ขาด ซูถงได้ยินก็สมความคิดแหละครับจึงเสริมเข้าไปอีกว่า ถ้าท่านถ้านายท่านยังไม่เชื่อท่านลองให้ซี่ฉีเนี่ยไปส่งข่าวที่ท่านชนะศึกที่เยียนหลิงเนี่ยให้แก่พระเจ้าเมืองหลวงดู แล้วให้คนตามสะกดรอยดูว่าหากซี่ฉีกับคุณชายโจที่รับราชการที่นั่นเนี่ยมาคุยกันก็สมกับที่องค์ชายชูบอกไว้ จินลี่กงก็เห็นชอบด้วยครับสั่งให้ซี่ฉีเนี่ยไปเมืองหลวงแจ้งข่าวศึกแก่พระเจ้าเมืองหลวง เมืองหลวงในสมัยนั้นเนี่ยก็คือลั่วอี้นะครับหรือลั่วหยางนั่นเองครับ แต่ระหว่างนั้นครับซูถงผู้ที่วางแผนทั้งหมดก็ส่งคนไปหาคุณชายโจที่รับราชการอยู่ที่เมืองหลวงว่าอีกไม่กี่วันซี่ฉีจะเดินทางมาถึงเมืองหลวงแล้วท่านก็รู้ดีว่าตระกูลซี่เนี่ยเป็นตระกูลที่มีความกว้างขวางและก็มีอิทธิพลอยู่ในแคว้นจิ้นท่านควรจะพูดจาฝากตัวไว้ภายภาคหน้าจะได้พึ่งพากันคุณชายโจก็เห็นดีด้วยครับหลังจากที่ซี่ฉีเข้าเฝ้าเสร็จแล้วก็ออกมาคุณชายโจก็เข้าไปหาถึงที่พักครับถามไถ่ถึงการบ้านการเมืองในเมืองจิ้นทั้งปวงว่าเป็นประการใดซี่ฉีก็คุยไว้บอกความทุกประการเลยครับพูดจากันตั้งแต่วันจนถึงเวลาเย็น จึงออกมาคนใช้ที่จินลี่กงใช้ให้มาสะกดรอยดูก็เอาความเนี่ยความที่ทั้งสองคนมาหากันเนี่ยพูดคุยกันทั้งวันกลับไปบอกแก่จิ้นลี่กงทุกประการนั่นแหละครับจึงเป็นธรรมเนียมที่ทูตในสมัยนั้นจริงๆเนี่ยคือไปต่างเมืองก็ควรจะเก็บตัวครับไม่พบใครเป็นการส่วนตัวแม้กระทั่งญาติมิตรของตนก็ตามฝ่ายคนใช้กลับมาแจ้งความกับจิ้นลี่กงว่าซี่ซี่ฉีกับคุณชายโจคุยกันทั้งวันเลยจิ้นลี่กงก็เห็นว่าจริงตามคำซูถงว่าแหละครับจึงคิดจะล้างตระกูลซี่ แต่ก็ต้องรอให้ซี่ฉีกลับมาก่อนจะได้มัดรวมกันฆ่าทีเดียวอยู่มาวันหนึ่งจิ้นลี่กงดื่มสุราอยากกินเนื้อสัตว์ขึ้นมาครับจึงให้พ่อครัวไปปรุงเนื้อมาเป็นกับแกล้มแต่บังเอิญว่าเนื้อในครัวหมดก็ออกไปตลาดครับหากี่ร้านก็ไม่มีเนื้อเนี่ยขาดตลาดพอดีแหละครับและประจวบเหมาะกับที่ซี่ฉีกลับมาจากเมืองหลวงพบพรานป่าชาวบ้านยิงเนื้อได้ตัวหนึ่ง จึงขอซื้อขึ้นเกวียนกลับมายังบ้าน ระหว่างนั้นพ่อครัวของจิ้นลี่กงเห็นเนื้อบรรทุกมาบนเกวียนก็เข้าไปแบกเอามาไว้ โดยที่ไม่ได้ขอซี่ฉีเลยครับ ถือว่าเป็นคนของเจ้าเมืองใช้มาซี่ฉีเห็นดังนั้นก็เอาเกาทันยิงพ่อครัวหัวขโมยตายคาที่ครับ ความรู้ไปถึงจิ้นลี่กงจิ้นลี่กงจึงเรียกซูถงแล้วก็อีหยางอู่เข้ามาว่าซี่ฉีทำบังอาจดูหมิ่นเราให้ไปเอาตัวมาฆ่าเสียโดยเร็ว ซูถงกับอีหยางอู่จึงบอกว่า หากจับตัวซี่ฉีตอนนี้ ซี่โชและก็ซี่จื้อพี่น้องก็จะมาทำอันตรายแก่ท่านได้ควรที่จะหาโอกาสจับเสียพร้อมกันจะดีกว่าจิ้นลี่กงก็ไม่หายโกรธครับจะทำการโดยเร็วให้ได้จึงว่างั้นก็เอาทหารไปสามกองไปลากคอมันมาเลย ทั้งสองจึงบอกว่าอันซานซี่ทั้งสามนั้นมีฝีมือเข้มแข็งถ้าแกล้วทหารก็มากจะไปล้อมจับเอาซึ่งหน้านั้นเห็นจะหายอมตายไม่ก็คงจะได้รบกันถึงขั้นตะลุมบอนเกลือกเพลี่ยงพล้ำมาท่านจะเสียทีต้องทำการโดยการหลอยหลังด้วยสารซี่ทั้งสามคนเนี่ยเคยออกไปดูการฝึกซ้อมทหารอยู่ทุกวันไม่ได้ขาดจะจัดเอาพวกเราให้มากถืออาวุธซ่อนไว้ในมือยืนรายกันอยู่ที่สนามหัดประจำตัวไว้ทุกคนแล้วจึงเลือกเอาทหารที่มีฝีมือดี เข้มแข็งไปสองพวกเหน็บอาวุธซ่อนไว้ในกลีบเสื้อให้ทำเป็นทะเลาะชกกันแล้วเข้าไปฟ้องสามพี่น้องให้ทั้งสามพี่น้องเนี่ยเข้ามาห้ามปรามไกลเกลี่ยถ้าเห็นได้ทีแล้วจึงเอาอาวุธที่ซ่อนไว้ในมือเนี่ยออกช่วยกันฟันแทงพวกสามคนเนี่ยให้ตายเสียถึงทหารทั้งปวงจะมาแก้กันพวกเราก็ยังคุมเชิงอยู่สิ้น ข้าพเจ้าเห็นจะสำเร็จได้โดยง่าย ตัวอีหยางอู่ที่เข้ามาแจมในการลอบฆ่าเนี่ยในฉบับของเราเนี่ยไม่ได้กล่าวถึงนะครับคือมีที่มาที่ไปตามบันทึกเนี่ยก็คือแกเนี่ยเป็นคนที่มีความแค้นต่อตระกูลซี่มาก่อนครับเพราะว่าซี่ฉีเคยไปยึดเอาที่ดินแกมาครับจึงมาแจมในการลอบสังหารในครั้งนี้นั่นเองครับ เหตุการณ์ก็เป็นไปตามที่วางแผนเอาไว้ครับสามพี่น้องแซ่ซี่ผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยถูกสังหารด้วยกลอุบายตายในหน้าที่แต่ไม่ได้รับการสดุดีแต่มีข้อหากบฏติดไปด้วยครับหนึ่งในสามตระกูลที่ยิ่งใหญ่ของจิ้นในสมัยนี้ถูกกำจัดไปแล้วคงเหลือแต่ตระกูลหลวนแล้วก็จงสิงครับหลวนชูแม่ทัพกลางแล้วก็ซุนเหยียนซึ่งเป็นหลานของซุนหลิงฝูนะครับตอนนี้เป็นผู้นำตระกูลจงสิงแล้วก็ตำแหน่งผู้ช่วยแม่ทัพของซี่ฉีที่เพิ่งตายไปนี่แหละครับเมื่อรู้เข้าทั้งสองคนก็จะเข้าไปถามเหตุและผลกับเจ้าเมืองพอดีเจอกับทัพของซูถงแปดร้อยคนเนี่ยกำลังกลับจากการล้างตระกูลพอดีก็รู้ทันทีครับว่าเจ้าซูถงนี่เองที่เป็นต้นต่อแม่ทัพหลวนชูกับซุนเหยียนเนี่ยจึงหวังจะใช้อำนาจแม่ทัพของตนเนี่ยทำการด้วยโวหารจึงแกล้งร้องไปว่าผู้ใดบังอาจยกทหารเป็นกระบวนเข้ามาในที่ห้ามให้เร่งกลับออกไปเสียโดยเร็วทหารทั้งปวงได้ยินเสียงของหลวนชูก็ตกใจครับยังยั้งอยู่ไม่กล้าเข้ามาซูถงก็แสบไม่เบาครับร้องประกาศกับทหารไปว่าสองคนนั้นเป็นพวกเดียวกับพวกกบฏใครจับได้จะปูนบำเหน็จให้อย่างงามทหารทั้งหลายก็กรูกันเข้ามาครับหลวนชูกับซุนเหยียนเห็นดังนั้นก็คิดว่าคงสู้ทหารแปดร้อยคนไม่ไหวจึงคิดหนีเข้าไปหาเจ้าเมืองจิ้นที่ข้างในจิ้นลี่กงก็ออกมาครับถามว่าเอะอะอะไรกันปราบกบฏยังไม่จบอีกหรือ ซูถงคำนับแล้วบอกว่าหลวนชูกับซุนเหยียนสองคนนี้เป็นพวกเดียวกับกบฏแซ่ซี่ ข้าพเจ้าจะขอจับเอาตัวไปฆ่าเสีย จิ้นลี่กงจึงว่าทั้งสองเป็นขุนนางใหญ่จะได้เป็นพวกเดียวกับกบฏก็หามีหลักฐานยั่งยืนไม่ว่าแล้วจิ้นลี่กงก็ปล่อยให้กลับบ้านไป การปล่อยคนสองคนกลับบ้านครั้งนี้ทำให้เหล่าพรรคพวกที่ร่วมก่อการฆ่าล้างตระกูลซี่บางคนเนี่ยหนีไปอยู่เมืองอื่นเลยทีเดียวครับเพราะว่าเห็นจิ้นลี่กงทำการไม่ตลอดสักวันหนึ่งสองแม่ทัพนี้คงจะ กลับมาเอาคืนเป็นแน่แท้ส่วนซูถงกับอีหยางอู่ก็ยังอยู่ครับได้เลื่อนตำแหน่งแทนที่ของพวกแซ่ซี่อย่างสวยงามในฐานะของผู้ปราบกบฏส่วนหลวนชูกับซุนเหยียนก็ทำเป็นนอนป่วยอยู่บ้านไม่มาทำราชการครับ ฝ่ายซูถงก็ทำการกำเริบเอาอกเอาใจจิ้นลี่กงต่างๆนานาครับวันหนึ่งพาจิ้นลี่กงออกนอกเมืองไปเพราะว่าได้ยินข่าวมาว่ามีเมียชาวบ้านป่าคนหนึ่งสวยสดงดงามหยาดเยิ้มหยดย้อยจึงพากันออกไปค้างกับเมียชาวบ้านให้หนำใจซึ่งข่าวการออกไปเที่ยวป่าล่าสวาทของจิ้นลี่กงครั้งนี้เนี่ยถึงหูสองแม่ทัพที่แกล้งป่วยอยู่บ้านหูผึ่งเลยทีเดียวครับปรึกษากันยกทัพไปซุ่มอยู่สองข้างทางตัวหลวนชูเองก็เข้าไปหาจิ้นลี่กงแล้วบอกว่าข้าพเจ้าป่วยอยู่บ้านเพิ่งหายขึ้นมานั้นรู้ว่าท่านออกมาที่นี่ข้าพเจ้าจึงออกมาตามเหตุใดท่านจึงละทิ้งบ้านเมืองเสียออกมาอยู่กลางป่าหลายคืนหาควรไม่ไพร่พลจะระสำระสายที่เป็นคนพาลก็จะมีใจกำเริบข้าพเจ้าจึงขอออกมาเชิญท่านกลับไปเมืองเจ้าเมืองจิ้นได้ยินเสียงของ ขุนนางผู้ใหญ่ตักเตือนก็มิอาจที่จะขัดได้แหละครับก็ยอมยกกลับออกมา สั่งให้ซูถงเนี่ยคุมทหารนำหน้าเกวียนออกไปหลวนชูกับซุนเหยียนคุมทหารตามมาข้างหลังพอถึงที่ซุ่มก็ให้สัญญาณทหารออกมาโจมตีครับตีซูถงตายทันทีในที่นั้นส่วนจิ้นลี่กงเองจับใส่กรงขังไว้เหมือนสัตว์แหละครับแม่ทัพทั้งสองก็พยายามที่จะอธิบายความเป็นมาเป็นไปให้กับนายทหารและก็ขุนนางอื่นๆในเมืองฟังแหละครับว่าเหตุใดต้องทำเช่นนี้โดยเฉพาะหานเจียละครับซึ่งทั้งสองก็ให้ความสำคัญเป็นพิเศษครับแต่หานเจียก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจึงขอหยุดดูท่าทีก่อนบอกป่วยอยู่บ้านไม่สามารถที่จะมารับฟังถึงนอกเมืองได้ ฝ่ายแม่ทัพทั้งสองได้ทำการมาถึงเพียงนี้แล้วก็จึงเอายาพิษใส่ในอาหารให้จิ้นลี่กงกินตายในที่ขังนั่นแหละครับ สิ้นจิ้นลี่กงผู้ที่มีชัยเหนือฉู่แล้วครับในศึกแห่งเยียนหลิงแต่กลับเลอะเทอะครับละทิ้งความยิ่งใหญ่เชื่อฟังคนสอพลอตายอย่างอนาถ หลังพิธีศพกลางป่าของจิ้นลี่กงเสร็จลงหลวนชูปรึกษาขุนนางว่าแผ่นดินว่างลงไม่ได้จำต้องหาสกุลเจ้าเมืองมาปกครองซุนเหยียนจึงว่าจิ้นลี่กงกล่าวหาว่าคุณชายโจ จะกลับมาเอาเมืองก็เหมือนกับการให้พรกับคุณชายโจแล้ว ซึ่งตอนนี้ยังรับราชการอยู่ในเมืองหลวงเป็นผู้ที่มีสติปัญญาและก็รูปงามสมเป็นบัณฑิตอายุได้สิบสี่ปีแต่ความคิดเป็นผู้ใหญ่นักเห็นควรไปเชิญมาขุนนางทั้งปวงก็พยักหน้าคุยกันจอกแจกจอใจเห็นด้วยแหละครับ กงจือโจเดินทางกลับมาถึงแคว้นจิ้นเห็นขุนนางผู้ใหญ่มารอรับ ก็พวกนี่แหละครับพวกหลวนชูซุนเยียนหานเจียนี่แหละครับมายืนรอก็พูดขึ้นอย่างหลักแหลมหนักแน่นว่า อันประเพณีผู้ซึ่งจะรักษาแผ่นดินต้องมีอาญาสิทธิ์ถ้าผู้ใดทำผิดก็จะต้องเอาโทษตามผิดถ้าผู้ใดทำชอบก็จะต้องทำนุบำรุงตามสมควรท่านทั้งปวงจะต้องอยู่ในบังคับบัญชาเชื่อฟังถ้อยคำคำสั่งสอนของเราจึงจะยอมถ้าจะเอาชื่อมาเป็นแต่เพียงเจวิตนั้นท่านทั้งปวงจะทำการสิ่งใดทำตามอำเภอใจ มิได้บอกกล่าวให้รู้นั้นเราจะไม่ยอมเป็นเจ้าเมืองท่านแล้วท่านจงไปหาที่พึ่งอื่นเถิดนี่คือเรียกว่าเป็นปฐมองค์การของเจ้าเมืองคนใหม่แหละครับว่าจะไม่ยอมอยู่ภายใต้อำนาจของข้าราชการ ขุนนางต่างๆได้ยินถ้อยคำอันทรงพลังไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจขุนนางสมกับเป็นเจ้าเมืองครับก็ต่างก็คุกเข่าลงคำนับต่างคนต่างร้องขึ้นพร้อมกันว่าข้าพเจ้าทั้งปวงนี้ยอมทำตามท่านทุกประการว่าแล้วก็ตั้งให้เป็นจิ้นเต้ากงครองแคว้นจิ้นอันยิ่งใหญ่ต่อไป จิ้นเต้ากงเจ้าแคว้นคนใหม่ ไม่ได้พูดเก่งอย่างเดียวครับจัดการสืบสวนเอาตัวคนผิดผู้ร่วมกระทำสังหารตระกูลซี่มาประหารกลางตลาดออกคำสั่งเด็ดขาดอย่างไม่ลังเลหลวนชูแม่ทัพใหญ่เห็นดังนั้นครับแทนที่จะดีใจครับแต่แกคิดไปมากกว่านั้นแกตกใจครับนอนไม่หลับเลยทีเดียวเพราะว่าเกรงว่าตนเองจะเป็นอย่างเจ้าตุ้นครับจำได้ใช่ไหมครับที่เจ้าตุ้นเนี่ยเคยสังหารเจ้าเมืองแล้วถูกมากล่าวหาความผิดภายหลัง จึงถูกสังหารล้างสกุลเจ้าไปก่อนหน้านี้ครับหลวนชูจึงไปขอลาออกจากราชการอ้างเหตุชราภาพแล้วก็บอกว่าขอส่งต่อตำแหน่งให้แก่หานเจียนั้นเหมาะสมที่สุด เมื่อหานเจียเข้ามารับตำแหน่งต่อจากหลวนชูจึงว่านายท่านให้ข้ารับตำแหน่งก็ควรอยู่แล้วและก็ได้สั่งลงโทษพวกผิดนั้นก็สมควรเช่นกันยังแต่ผู้ที่มีความชอบที่ท่านยังแต่งตั้งไม่หมด จิ้นเต้ากงจึงว่าผู้ที่มีความชอบนั้นยังมีผู้ใดอีกเล่าข้าได้แต่งตั้งหมดแล้วนี่ หานเจียผู้ซึ่งอยู่เบื้องหลังการซ่อนเด็กทารกสกุลเจ้าอยู่เนี่ยได้โอกาสทันทีจึงว่าต้นสกุลเจ้าเจ้าส่วยนั้นได้ติดตามจิ้นเหวินกงคนพเนจรกว่าสิบเก้าปีจนกลับมาครองแคว้นแล้วก็ทำความชอบให้ต่อแผ่นดินส่งต่อมายังเจ้าตุ้นบุตรชายแล้วก็ส่งต่อมายังเจ้าซั่ว สกุลเจ้านั้นสร้างความชอบแก่จิ้นมาโดยตลอดถูอันกูเพชรทูลให้สังหารตระกูลเจ้าล้างโคตร แต่ยังเหลือเด็กน้อยเจ้าอูอยู่บัดนี้อายุได้สิบห้าปีแล้วที่เราเล่ามาเนี่ยผ่านมาสองปีนะครับ ขอนายท่านเข้ารับมาชุบเลี้ยงให้สมกับความชอบของสกุลเจ้าด้วยเถิดสำหรับตอนนี้เนี่ย คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับไว้จะกลับมาดูว่าท่าทีของจิ้นเต้ากง ที่มีต่อเจ้าอู่บุตรกำพร้า ที่ถูกชุบเลี้ยงมาโดยหมอเฉิงอิงจะเป็นอย่างไรบ้างติดตามตอนต่อไปนะครับขอบคุณครับ